ตอนนี้ผมกำลังพาคุณนะครับมาที่เมืองสุดโรแมนติกเมืองที่ สาม ในอิตาลี เมืองหลวงของแคว้นทัสคานีนี่คือฟลอเรนซ์ครับ
เริ่มต้นกับเมืองฟลอเรนซ์กับที่นี่ครับจัตุรัสซานโลเซนโซครับซึ่งเป็นจัตุรัสที่นักท่องเที่ยวมานั่งเล่นกันนะครับแล้วก็มีร้านค้าแผงลอยมากมายนะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับในการเริ่มเดินเที่ยวฟลอเรนซ์ลักษณะของการเดินเที่ยวฟลอเรนซ์เนี่ยก็จะเดินตามตอกซอกซอยต่างๆนะฮะแล้วก็จะมีเรื่องราวของศิลปะนะครับเรื่องราวของวิทยาการเมืองหลวงของเรเนซองส์เมืองหลวงของทัสคานีอยู่ที่นี่ครับโอ้โหคุณผู้ชมครับผมกำลังอึ้งกับความอลังการครับของโบสถ์ซานตามาเรียนะครับหรือว่าโบสถ์ดูโอโมของฟลอเรนซ์นะฮะคือโบสถ์ที่ใช้เวลาสร้างนะครับกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีครับเป็นแลนด์มาร์คสำคัญนะครับที่หลายๆคนเนี่ยมุ่งหน้าเข้าสู่ฟลอเรนซ์นะฮะแล้วก็ฟลอเรนซ์เนี่ยเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยศิลปะวิทยาการครับไม่ว่าจะเป็นลีโอนาร์โด ดาวินชี ไมเคิลแองเจโล ราฟาเอลล้วนมีต้นกำเนิดจากที่นี่ฮะทำให้ทั่วโลกเนี่ยตื่นตัวนะฮะและทำให้ศิลปะเนี่ยกระจายไปทั่วโลกครับ
อีกที่ที่อยากให้คุณลองแวะกันนะครับ ก็คือเปียซาเดล่าซินยอเรียครับ ที่นี่คุณจะได้ชมงานศิลปะแบบฟรีๆฮะโดยเฉพาะงานประติมากรรมที่มีชื่อเสียงอย่างรูปปั้นเดวิดจำลองนะครับ รวมถึงรูปปั้นอีกมากมายนะครับของประติมากรชาวฟลอเรนซ์ในยุคเรเนซองส์ครับซึ่งจะเป็นฉากสำคัญนะครับในหลาย ๆ เรื่องครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรอยหรือว่าเรื่องเฮอร์คิวลิสครับรวมถึงรูปปั้นเพอร์ซิอุสนะครับอันโด่งดังของเบนเวนูโตเชลลินีครับ
ครับนี่คือสะพานแวคคิโอครับซึ่งสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยโรมันแล้วนะฮะเพื่อสัญจรไปมาระหว่างสองฝั่งนะครับข้ามแม่น้ำอาโนแห่งนี้นะครับซึ่งแม่น้ำอาโนเนี่ยจะไหลไปถึงกรุงโรมเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นร้านทองร้านเพชรนะครับมีมาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบห้า แล้วล่ะครับแล้วก็นี่เป็นสะพานแห่งเดียวนะครับที่ไม่ถูกระเบิดนะฮะจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งด้วยนะฮะครับตอนนี้เราก็อยู่บนสะพานเวคคิโอครับสะพานชื่อดังของฟลอเรนซ์นะฮะด้านหลังของผมนะฮะก็คือประติมากรชื่อดังครับนี่คือเบนเวนูโตคอลินีนะครับผู้ปั้นรูปปั้นเพอร์ซิอุสที่ผมพาคุณไปดูมานะฮะและตรงนี้เนี่ยในเรื่องของอินเฟอร์โนครับงานเขียนของแดนบราวน์นะฮะหรือว่าสู่สมรภูมินรกนะครับเขาได้เขียนไว้นะฮะตอนที่โรเบิร์ตแลงดอนแล้วก็เซียนานะครับเขาหนีรอบเข้าไปยังพระราชวังด้านนู้นนะฮะเขาจะผ่านทางลับตรงนี้ครับจริงๆเนี่ยเราสามารถขึ้นไปได้ด้วยนะฮะแล้วก็เสียตังค์ขึ้นไปครับแต่ถ้าสมมติว่าอยากเดินข้ามสะพานฟรีๆนะฮะก็สามารถเดินข้ามสะพานเวคิโอนี้ได้ครับ
จากสะพานเวคคิโอนะครับผมจะพาคุณข้ามฝั่งแม่น้ำอาโนครับไปที่จุดที่สวยที่สุดนะครับในเมืองฟลอเรนซ์ครับจะเป็นที่ไหนต้องติดตามกันครับ
นี่คือจัตุรัสไมเคิลแองเจโลนะฮะซึ่งสร้างขึ้นโดยจูเซปเป้ล็อกกี้ครับเพื่ออุทิศให้กับประติมากรเอกของโลกไมเคิลแองเจโลครับนี่คือรูปจำลองนะครับที่ทำจากบรอนซ์เงินนั่นเองนะครับ สวยงามมากๆครับคุณผู้ชมครับจะเหมือนของจริงเลยนะฮะแต่ของจริงเนี่ยเราต้องเข้าไปดูที่ Accademia นั่นเองครับสุดยอดครับแล้วตรงนี้ก็เป็นมุมที่มหาชนนะฮะเข้ามาถ่ายรูปกันนะฮะ ในท่าแบบนี้ครับ ไม่หมดเพียงเท่านี้ครับที่นี่ยังเคยเป็นประตูเมืองในสมัยศตวรรษที่ สิบสี่ มาก่อนด้วยนะฮะตามผมมาดูด้านนี้นี่ครับถ้าคุณอยากเห็น landscape เจ๋งๆนะครับที่นี่ตอบโจทย์คุณแน่นอน เห็นไหมคลื่นมหาชนเพียบเลยนะครับ เรียกได้ว่าตรงนี้นะฮะเป็นมุมที่เป็นสวรรค์ของนักถ่ายภาพอย่างแท้จริงครับเป็น landscape ที่สวยมากๆครับตั้งแต่ผมเดินทางไปรอบโลกมานะฮะที่นี่เนี่ยสวยติดอันดับไม่ top one ก็ top three แหละแล้วก็สามารถดูได้นะฮะดูพระอาทิตย์ตกนะครับพร้อมกับวิวที่สวยงามของฟลอเรนซ์นะครับทั้งโดมนะครับแล้วก็สะพานเวคคิโอที่อยู่ด้านนั้นนะฮะเดี๋ยวผมขอตั้ง timelapse ให้สวยๆนะฮะเดี๋ยวจะมีภาพมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนครับ